จัดเลย อ่ะ เอาที่ว่าตัวที่ยังไม่สะอาดเออถูข้างในโต๊ะด้วย หกทับสองเออตรงนั้นหกทับหนึ่ง เออหกทับหนึ่งโอเคแล้ว นั่นแหละ อันนี้ปสี่ทับอะไรสี่ทับสองสี่ทับสามโอเคครบแล้ว
ข้านาคมอนกินคนดีสีสง่า เราชาวประชาร่วมใจกันสร้างสรรค์ ทำความดีถวายองค์ราชัน ขนา มอนลำได้ขึ้นชื่อระบือไกล ต้นตะเคียนสูงเด่นเป็นสง่า เทียนทองเฟื่องฟ้าดูสดใส
ตอนนี้ทดลองนั่ง โต๊ะละสี่คนดูลองเช็คดูนะครับว่า มันจะเว้นระยะห่างพอสมควรได้หรือเปล่า วันแรกของการจัดนะครับเราจะใช้เวลาสักนิดหน่อยนะครับ ใช้ป สี่ถึงป หก ในการเข้ามารับประทานอาหารข้างใน บ้าง
สร้างคนสร้างชาติ โอภา มาราศี ร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดี
ทุกคนจะต้องมีขวดน้ำเป็นของตัวเองไว้บนโต๊ะอาหาร
นำศึกษา
ในการจัดโต๊ะครั้งนี้ ทุกคนต่างมุมนั่งห่างกันมีแมสใส่แมสก่อน
สร้างคนสร้างชาติ
เราใช้เวลาเยอะพอสมควรในการจัดโต๊ะวันนี้เป็นวันแรก
ร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดี
คนไหนใช้โฟนถ่ายหน่อยจะได้ชัดเจนของครูภุมรินมันเป็นโทรศัพท์เก่าแล้ว โบราณ
ที่แห่งนี้คือโรงเรียน
ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า อะไรต่อ
มองกินคนดีสีสง่า เราชาวประชา
หยุด
ร่วมใจกันสร้างสรรค์
ให้มันเป็นจังหวะ
ทำความดี
ทุกคนอดอยาก
ถวายองค์ราชัน
มีมากนักหนา
ขนาดมองนั้นได้ขึ้นชื่อ
อะไรต่อ
ระบือไกล ต้นตะเคียนสูงเด่นเป็นสง่า เทียนทองเฟื่องฟ้าดูสดใส การเรียนดีกีฬาเด็กเน้นวินัย ร่าเริงแจ่มใสมีวินัยต่อคุณธรรม
ตกอีกห้าที พนมมือพร้อมกัน
เมืองรองทอง
เชิญรับประทานอาหารครับ
เร่งร้อยคุณธรรมนำศึกษา ร่วมแรงร่วมใจ
วันแรกนี้
พัฒนา
ซื้อของกินในนี้
การศึกษาดี
ทิ้งในนี้
ใจกล้าสามัคค
ถ้าเห็นขยะข้างนอกแสดงว่าไม่ใช่พวกเราเข้าใจไหมครับ
สร้างคนสร้างชา ติ
เข้าใจไหมครับ
องอาจเป็นสง่าราศี
เชิญ สิ่งปัญหาสำคัญคือช้อน
ร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดี
เอามาจากบ้านตัวเองนะ
ณที่แห่งนี้คือโรงเรียน
โอเค แม่ครัวมันจะหมดตลาดไปแล้ว ซื้อของกินข้าวให้เรียบร้อย ทิ้งอาหารก็ทิ้งขยะให้เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือขอบคุณคุณครู
วันเหลืองเรืองรองของเรา
ทุกท่าน
เร่งรัดคุณธรรมนำศึกษา
อ้าวรับประทานให้มีความสุขเดี๋ยวครูคอยดูหลังจากเก็บอาหารเป็นยังไง
ร่วมแรงร่วมใจพัฒนา
ทุกคนล้างถาดสะอาดไหม เชิญครับ
การศึกษาดีกีฬาแกร่งกล้าสามัคคี ขนาดมองสร้างคนสร้างชาติ องค์อาจเป็นสง่าราศี ร่วมมือกันสร้างสรรค์